สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าครับ ฟลุ๊คตี้พาแซ่บ มื้อนี้เฮาก็ได้อยู่กับเมนูเนื้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาเอามาอ่อมเป็นเนื้อเศษเด้อครับพี่น้องครับ เนื้อเศษติดมันครับ เอามาอ่อม หอมน้ำปลาร้าอีหลีครับ น้ำปลาร้าที่เฮาหมักไว้ แม่ยายเพิ่นเฮ็ดไว้ แล้วก็เฮาก็เอามาใส่ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นอีก กลิ่นรสชาติคนละรสชาติกับกลิ่นปลาร้าต้มนะครับพี่น้องครับ กลิ่นปลาร้าดิบ อันนี้ปลาร้าดิบเป็นโตนะแม่ครับพี่น้องครับ เฮาเอาน้ำมาใส่ บัดนี้ก็ฝนตกครับพี่น้องครับ ว่าจะเฮ็ดอยู่ให้ข้างนอกได้เบิ่งครับ ฝนก็ตกมาพอดีครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดข้างในบ้านครับพี่น้องครับ ว่าจะให้ชมบรรยากาศครับ <laughs> โอ้ย ก็ติบข้าวคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ติบข้าวห่อผ้าไว้ครับ เดี๋ยวมันจะเย็นครับ ช่วงนี้นี่ ลมเย็นมาแล้วครับ ลมเย็น ลมฟ้า ลมฝนครับ มื้อหนึ่งก็ฟ้าฮ้องครับพี่น้องครับ <laughs> เลยก็ย้านครับ เฮ็ดข้างนอก มา ซดน้ำก่อนครับ <laughs> มาเด้อครับ ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวก็มากินพร้อมกันครับ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมนี่ก็บ่ค่อยได้กินผักใส่เนาะครับพี่น้องครับ นี่ แต่ผักอันนี้ก็พอแฮงแล้วครับ <laughs> นี่ ผักอีตู่ก็ได้มาครับ อันนี้เป็นเฮ็ดอ่อมแบบบ้านๆ เฮาครับ มื้ออื่นนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดขอเมนูปลาที่ว่านึ่งปลานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้อยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันน้ำขึ้น น้ำขึ้นปลายังบ่เข้าครับ เริ่มเข้าแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะจัดให้ครับ ผู้ใดขอเมนูปลาผอครับ นึ่งปลาผอ ฝนก็ตกมาแล้วครับเนี่ย โอ้ แซ่บครับ เสียดายครับบ่ได้เอา พริกหน่วยลงไปนำครับ มะเขือกำลังงามๆเลยครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวว่า <coughs> เสร็จจากกินนี่เดี๋ยวผม จะไปใส่มองแต่ว่าผมจะไม่ได้ใส่เบิ่งนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามัน ผมจะไปใส่จาก3ตอนครับแต่ว่ามันยาวเติบครับ เพราะว่า บ่ได้มีเวลาถ่ายครับตอนยามเนี่ย มื้อเช้าเนี่ยผมจะไป ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับแต่ว่าต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับที่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ฝนมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับฝนมันแห้งครับ <laughs> เลยสต็อปไปก่อนครับนี่ ฝนแบบนี้แหละครับปลาจะถือครับพี่น้องครับแต่ว่าน้ำ เมื่อวานนี้น้ำใสครับมื้อนี้ออกน้ำแดงๆเนาะแต่ว่าผมจะพาไปพี่น้องได้รับชมมื้ออื่นครับ แต่ว่าผมก็ใส่อยู่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับมันถ่ายบ่ค่อยได้ครับก็เลยบ่อยากลงครับแต่ว่ามื้ออื่นผมจะลองถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเผื่อคน เพิ่นอยากเบิ่งครับ แต่ว่าดีอยู่ครับพี่น้องครับฟ้าบ่ฮ้อง ถ้าฟ้าฮ้องอันตรายครับ เข้าท่าครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูเนี่ย เมนูอ่อมเนื้อครับ เนื้อติดมันอ่อมแซ่บๆครับ อ่อมนี้แล้วก็ขึ้นอยู่ปลาร้าเฮานำนะครับพี่น้องครับ ขึ้นอยู่ปลาร้าเฮานำ อันนี้ก็จะหอมๆ สูตรปลาร้านี่แล้วแต่สูตรคนนะครับ เป็นปลาร้าน้ำโขง แต่ว่าผมจะ ถ้าปีนี้ได้เนี่ย ผมจะเปิดให้รับจองนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากลองชิมเบิ่ง เป็นปลาร้าแม่ยายเฮ็ดโดยเฉพาะครับ โอ้ ยังดีเลยครับพี่น้องครับ เนื้อติดมันแซ่บๆครับ มื้อนี้ แต่ว่าจามอะ จามนี่ครับพี่น้องครับ หัวหกบัว โอ้ น้ำมูกไหลเลยครับ โอ้ โอ้ สุดยอดครับ ปิดติบข้าวกันครับ อิ่ม โอ้ กำลังพอกินครับแบบนี้ เฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่งครับ ซื้อมา ซื้อเนื้อมาเฮ็ดครับ ซื้อเนื้อเศษมาเฮ็ด มันจะ เฮาเนื้อเศษครับพี่น้องครับ มันจะแซ่บ ติดเอ็นจักหน่อย แล้วก็ติดมัน นี่ อย่างนี้นะครับพี่น้องครับ ต้องเป็นเนื้อเศษ เนื้อเศษติดเอ็นจักหน่อยครับ เอามาเฮ็ดอ่อม อ่อมแบบบ้านๆ ครับ มื้อนี้คือจะกิน บ่ได้กินโดนแล้วครับ อ่อมเนี่ย มื้อนี้ก็ได้จัดครับ <laughs> เอาครับพี่น้องครับ ฝนเซาแล้วก็สิไปใส่มอง มื้ออื่นกะคันได้ลงไปยาม หรือว่าฟ้าฝนบ่ตกตอนเช้าเนี่ย ผมจะเอาไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำครับ ว่าการหาอยู่หากินเป็นแบบใดครับ แล้วก็เฮาก็ถ้าได้โตส่ำนี้ก็จะเอามาเฮ็ดปลาร้าครับ หรือโตส่ำฝ่ามือก็เฮ็ดปลาร้าคือกันครับ เอาไปทอดครับ ผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวผมเปิดจองอยู่ครับ นี่เป็นปลาน้ำโขงของแท้ครับ บ่มีกลิ่นคาวต้มนะครับพี่น้องครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดติดตามกับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ คลิปหน้าจะเฮ็ดหยัง หรือว่าจะไปหาอยู่หากิน กะฝากไปติดตามนะครับ ช่องเฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจครับพี่น้องครับ กะขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ผู้ที่ติดตามนะครับ ผู้ยังบ่ติดตามก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ที่ให้รับเกียรติมาชมคลิปนี้ครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ